สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็อ่าได้เดินทางมาหาน้องอ้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็คือเฮาก็มากันสองคนคือเก่าเนาะสบายดีเด้อบ่าวถาวร <laughs> โดยมาหาน้องอ้อมเนาะมื้อนี้เนาะก็ค่อนข้างว่า โอ้เพิ่นไปปากเซกะสองมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยอ่ะกับบ่ว่าหลายเนาะพ่ออ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็มาพร้อมข่าวดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องกลับไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเด้อโดยอ่ามาพบมาพ้อยังอันนี้สบายดีน้องออน น้องออนฮึสบายดีน้องละเออใช่น้องละสบายดีทั้งสองเอออ่ามายังอ่ะนะมาลินอืมอย่าขี้อายเนาะเบิ่งเด้อเดี๋ยวดาสาวขอตัวไปหาทางอันน้องอ้อมก่อนเนาะจ้าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวเฮาสิมาถามความรู้สึกตอนที่เพิ่นกลับจากปากเซพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเด้ออ่าสบายดีเด้อน้องอ้ำแล้วก็แม่ <laughs> โดยอ่าเฮ็ดอีหยังอะน่ะ
ปวดแถวนี้แหละ
เก็บกวาดแถวนี้แหละติโอ้ตาย โอ้มาแต่ปากเซกับมาเผามาหาเพื่อนงามเลยเนาะอันนี้เนาะ
โดย
<laughs> โอ้เป็นได้เป็นได้เบิ่งเบิ่งดาสาวสิถามเป็นได้ไปปักเซนะอ่ะนั่งอยู่ก่อนน้องละเอ้ยเออเอ้าเป็นได้ไปปักเซนะม่วนบ่
ม่วน
ม่วนแฮงบ่
โดย
ป้าเอ้ยขับไปเบิ่งคลิปป้าน้องอ้อมเห็นแล้วว่าคือผู้งามแท้ว่า
อืม
<laughs> อ่าโตไป
ม่วนก็ม่วนบ่ส่ำที่มีแม่ไปนำดอก ถ้ามีแม่ไปนำมันสิม่วนหลาย
โอ้
อืม
โอ
ยัง ยังคะนิ่งนำแม่อยู่เนาะ
้ <laughs> ยังคะนิ่งกับแม่อยู่เนาะโอ้เอาไว้เอาไว้เอาไว้รอบหน้าเนาะ
จักมื้อน้องไปปากเซ
โดย
<laughs> โดย
สองมื้อ
สองมื้อ
อืมไปสองมื้อเลยเนาะอ้าม่วนหลายว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันมีแม่ไปนำแฮ่งสิม่วนเพิ่นว่า <laughs> คิดฮอดหญิงแม่บ่
โดย โดย
คิดฮอดเนาะอืม
โดย มื้อน่ะเจ้ากึมว่านอนจนละเมอหาน้อง
ไป เออ
<laughs>
น้องก็อยากไปนำเด้
<laughs> คิด โดยโอ
แม่บ่บ่ให้ไปบัดนี้ย้านบ่มีผู้เบิ่งเวลาน้องเมารถเมาเรือ
้ เออ
น้องอ้ำเพิ่นอยากไปนำ
มันไกลเดะ
โดย ไกลบ่
โดย
โอ
ขี่ร้ถไปหาตอนแปดโมงฮอดน่ะ
โดย
สองโมงพอดีเลย
อืมคันว่า
เข้าไป เลาะหาโรงแรมก็พอดีสี่โมง
โดยป๊าคันเอื้อยเอื้อยยังบ่เคยไปปากเซเทื่อเด้น้องล่ะเออน้องอ้อมโชคดีอีหลีเนาะ <laughs> เอื้อยใหญ่มาเอื้อยยังบ่ได้ไปอันปากเซเทื่อเด้ได้ยินแต่ปากเซเอื้อยยังบ่เคยไปจักเทื่อ
สาวมุกดาวันก็หยุดงานไปเที่ยวนะกว่ากัน
<laughs> โอ
ตามอีเลย้
ยก็อยากไปอยู่หากมันคาตัวงอในถุงนี่แหละเนาะ <laughs> ตัวงอเงินมันบ่อำนวยเนาะ <laughs> ก็เลยบ่กล้าไปทางใดช่วงนี้เนาะ <laughs> โดย
เออขอนำผู้หลักผู้ใหญ่เด้อเนาะค่ารถค่าเรือค่าน้ำมกน้ำมั้น
โอ ย <laughs> ผู้ใหญ่เพิ่น
สิบ่ช่วยบ่ค่าน้ำมันรถ
<laughs> ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิเมตตาอยู่บ่ขอเงินไปหลิ้นเนาะไปเที่ยว <laughs> โอ
เยอะเนาะ ในครั้งแร้กในชีวิตเลยใครก็อยากเห็น
โดย บ่เคยไปจักเทื่อใดได้ยินแต่ปากเซปากเซหั้นบ่เคยไปจักเทื่อ
หนาว
หนาวบ่น้องล่ะ
หนาวบ่ลูก
โดย
ว้าย
ขึ้นไปภู ขึ้นไปเทิงภูนี่หูนี่บ่ได้ยินหยังเลยมันอื้อ
อืมได้ยินเสียงหยังบ่แล
อั่น ถ้าอยากได้ยินก็กลืนน้ำลายให้มัน มันเซาหูอื้อเซากึมว่า
<laughs>
บ่จนบ่มีฮอดน้ำลายให้กลืนแบบขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยเรื่อยเลย
อื
ไปอันนี้ไปสวนผักออร์แกนิกก็หลงทางทางหนึ่ง
ม โดย อ้าวหลงทาง
มีคนตั๋ว
อ้าวคือว่ามีคนลงตัว
ถามเพิ่นว่าทาง สวนผักออร์แกนิกทางใดแล้วมันมีสามแยกนี่แหละบ่รู้ว่าทางใด แต่ชี้ไปทางนี้ผู้หนึ่งบัดมาถามอีกผู้หนึ่งว่าชี้ไปทางนี้
อืม โดย
อ้อ ไปถูกเฉยบัดนี้ทางทางนี้
อ๋อ <laughs> โอ้ไปเห็นเห็นบ่น่ะอันน้ำตกตาดน้องล่ะ
เห็น
ป๊าคักบ่
คัก
โอ
คักมัน
้
มันมีสองสาย
มีสองสาย
หลายคนอีกไปหลิ้นก็
อืมโอ้ยเว้ามาได้เห็นน้องอ้อมเว้าเอื้อยอยากไปเด้เนาะ <laughs> เออ
เราเห็นลาพร้อม
เห็นลาพร้อม
โดย
อืมคักบ่
เห็นคักซะ
โดย
อาคักเนาะเบิ่งนี่ก็ป๊าน้องอ้อมเห็นแล้วอะเนาะว้าคือผู้งามแท้ว่ะ <laughs> อาเห็นน้องอ้อมบ่ได้เอื้อยก็อยากไปนะฮะ
คือบ่แม่นลูกแม่เด้อเนาะ ว่าบ่คือบ่แม่นลูกแม่เด้อ
โดยมาบัดนี้หาเปลี่ยนแปลงเลยแม่นบ่แม่
เขาเว้าว่าเราเป็นลูกชาวกึ
<laughs> นี่
ม
หน้าคล้ายๆกัน
เขาว่าแม่น
<laughs>
แม่นอยู่บ่ลูกแม่น้องอ้ำนี่แม่นลูกสาวกึมบ่
โดย
อันเฒ่าสอนจนว่ามามาเฮ็ดเรือนแล้วมาอยู่นำเสากึมเด้อเพิ่นว่า
อืมอ้าวบัดเฮ็ดเรือนแล้วบัดไปอยู่กับสาวกึมเนาะ
<laughs> ว่าอยากไปอยู่ไปเปิดร้านขายน้ำปั่นอยู่พู้น
โอ้อยากเปิดร้านขายน้ำปั่นอืม
โดย ขายข้างร้านเพิ่น
ขายเป็นบ่น้องหล่ะ
เป็น
เคยเฮ็ดบ่
<laughs> เราเห็นเขาแบบเราไปซื้อแล้วเห็นเขาเฮ็ดคือสิม่วน <laughs>
โอ้ คือสิม่วน
เราเลยอยากเปิด
โอ้เดี๋ยวอยากไปขายน้ำปั่นนำสาวกึมเด้อบัดนี้เนาะ
ต้องศึก ต้องศึกษาเรียนเด้อ
อื
เรียนรู้ไปนำ
มโดย
แม่น
โดย
อืม เราต้องรู้จักที่ได้เงินก่อน
ศึกษาเรียน
อืม
โดยเป็นอยู่ดอกน้องน้องอ้อมคนเก่งอยู่แล้ว
ตัวนี้
<laughs> เพราะว่านางมาเป็น
เราต้องเรียนรู้ไปนำ
เล็กขยันอดทนอยู่แล้วเนาะ
อืม
อาก็ถือว่าโอ้โชคดีหลายเนาะน้องหล่ะเอื้อยเห็นเอื้อยก็ยังโอ้แต่อยากไปนำน้องอ้อมเด้
แม่ก็สนับสนุนดอกคันลูกอยากขายเครื่องน่ะ
<laughs> สิ
แม่น
อืม
พร้อมพร้อมเฮ็ดอยู่ตัวนี้
พร้อมเฮ็ดอยู่เนาะโดย
อืม
อืมแบบว่า
โดย
แต่ก็เราเรา
เราสิได้มีเงินเลี้ยงชีวิตตัวเอง
อืมเราก็ต้องเรียนก่อนเนาะ
แม่นแหละแม่แม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่น่ะต้องได้ไปเรียนก่อน
<laughs>
เรียนรู้ก่อนแม่น
จักอืมเรียนรู้จั่งมา
อืม
การเงินการ
เปิดร้านตัวเองอยู่บ้าน
มันก็ต้องมีทุนอีกเนาะแม่เนาะมาเฮ็ดร้านร้านค้า
ทุนแม่
แม่น
อืมแต่ว่าทางน้องนี่อยากเปิดร้านน้ำปั่นว่าติ
โดย
อื
ต้องซื้อเครื่องอุปกรณ์พร้อมเนาะน้องเนาะ
ม เป็นได้ได้น้องหนาคือคิดอยากขายน้ำปั่น
แบบมันอยู่ในใกล้ตัวเมืองแล้วก็มัน คันเรือนแล้วแล้วสิไปเปิดข้างร้านเฒ่าสอน ร้าน
เออ
ร้านขายยาเฒ่าสอนหั้นนะ
เออน่ะอยากไป
แบบเพิ่นแพง เพิ่นว่าว่าคันเรือนแล้วแหละ มาหลิ้นนำเฒ่าสอนดู๋ดู๋แหน่เด้อเพิ่นบอก อือ
<laughs> แพงหั้นแหละเนาะสาวกึมเพิ่นก็บ่มีลูกสาวไปแล้วโอ้แพงแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีลูกสาวได้ไปก็คือแต่หน้าคือกันซ้ำคล้ายๆคือกันซ้ำอืมจะว่าชาติก่อนกี้นะ
คือกัน <laughs> เบิ่งเบิ่งในคลิปมันเนาะหน้าคือกันอีหลีจังว่า
โดยจะว่าบ่แม่นลูกไอ้กึมแต่คราวกี้ไปจักเนาะ <laughs> แต่มาอันชาตินี้ก็เลยโอ้ยมาเกิดคนละที่คนละบ่อนหักบุญฮอดยอดถึงก็ได้มาหากันคือเก่าเนาะแม่เนาะ
อืม อืม แม่น
โดยคนเฮานี่มีบุญได้จั่งได้มาพบมาพ้อกันเนาะ
แม่นนั่นแหละ
โดย
จั่งได้เดินทางร่วมกัน
โดยอืมอ่ะทางเอื้อยก็บ่ว่าหลายเดี๋ยวสิให้บ่าวถาวรจับกล้องให้เอาบ่าวถาวรมีรางวัลให้น้องอ้อมนี่นะนี่อย่าไปอีกน้องล่ะเดี๋ยวเอ้ยสินั่งโอ้ยอย่ามีขี้ดินเลยเนาะเดี๋ยวเอ้ยสิเอาไม้มาโดยอะนั่งไว้นี่ก็ได้เนาะอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าไปขายน้ำปั่นเพิ่นว่าเนาะคันมีทึดมีฮอนเอ้ยน้องสาวข่อยมาบัดนี้ก็จนแบบบ่จื้อได้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมม่วนแฮงบ่น้องล่ะ
อืม
โดย
อืมม่วนแฮงเนาะ
บ่เคยไปก็ม่วน
โอ้ทางอันสาวมุกดาวันก็อยากไปอยู่เนาะหากบ่มีโอกาสบ่มีเงินหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่มีโอกาสดอกเนาะอืมอันทางแม่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเรือนบ่ซะแม่
ค่ะ ถ้าน้องอ้อมมานี่แหละน้องอ้อมพักผ่อนมื้ออื่นจั่งสิได้เริ่มเฮ็ด
อืมแต่มื้อนี้ก็ถือว่าให้ทางน้องเพิ่นพักผ่อนเนาะ
โดย
อืมโดยโดยเป็นเด็กเป็นหยังได้ซะแม่ได้เบิดแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่บ่
ยังขาดหลายอยู่เลย
อื ม ก็พอดีเลยเนาะซะ <laughs> โดยเนาะก็พอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ อ่ามีผู้ใหญ่เนาะ ก็มอบเงินจำนวนหนึ่งเนาะมาให้ทางครอบครัวน้องอ้อมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือทางเฮาก็ยังบ่ทันได้มาให้อ่าทางครอบครัวน้องอ้อมเนาะก็เนื่องจากว่าน้องอ้อมเพิ่นไปปากเซเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องได้รอตั้งสองมื้อเนาะก็มื้อนี้ก็ มาพบมาเห็นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เลยเนาะโอ้ยรางวัลคนขยันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เด็กขยันต้องมีรางวัลให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นจำนวนเงิน ป้าล้านเจ็ดแสนกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้มอบเงินจำนวนนี้มาให้ทางอ่าน้องอ้อมเนาะเพิ่นก็เห็นความดุความขยันขันเพียรของน้อง
โดย
โดยอ่ะน้องละ
โดยขอบใจเด้อ
โดยเนาะก็ ทางสมุกตะวันก็อ่าขอขอบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางสมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะทางพ่อเพิ่นก็อ่าบ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นก็อยู่อเมริกาเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
ทางสมุกตะวันก็ขอขอบุญขอบคุณทางพ่อหลายๆเด้อเนาะ ก็ที่อ่าช่วยเหลือเข้ามาทางครอบครัวน้องอ้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางอ่าสมุกตะวันก็สิขออวยชัยอวยพรให้เพิ่นเนาะโดยก็ขอให้ทางครอบครัวพ่ออยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อพ่อเด้อเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคเด้อพ่อเด้อไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยพ่อให้อ่ามาสำนี้ก็ขอให้กลับคืนหาครอบครัวพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อพ่อเด้อโดยทางสมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้สมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะโดย อันน้องหลากับแม่ก็ให้อันพรเพิ่นเด้อ
โดยโดย สาธุเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่าให้มีเด้อมีแต่ความสุขความเจริญ จะร่ำจะรวยเด้อทานมาซำนี้ก็คืนไปร้อยเท่าพันเท่า ให้ครอบครัวของเจ้าให้หั่งให้มีเด้อสาธุ
โดย
สาธุท่านที่ฝากเงินมาให้หลานก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้มีแต่ความสุขตลอดปีตลอดไปให้ร่ำให้รวยเดินทางไปทางใดก็ขอให้ปลอดภัย ทานมาส่ำใดก็ขอให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ทานได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
อ่าถือหน่อยสมุกตะวันอายเด้อเนาะคำอวยพรน้องพ่อแม่พี่น้องป้าอวยพรเป็นกว่าเอื้อยเลยเนาะ อืมดีใจบ่น้องล่ะ
โดยดีใจ
ที่มีผู้ใหญ่อาเมตตาเนาะ อื
โดย
มได้เงินส่วนนี้มาแล้วน้องหล่ะสิเอาไปเฮ็ดหยังบัด
เอาไว้ซื้อเครื่องอุปกรณ์ที่มันบ่พอในเรือน
อืมสุดยอด โอ้ดีแล้วล่ะน้องหล่าเนาะเพิ่นก็
ความคิดดีดีเนาะน้องเนาะ
เพิ่นก็เห็นความอ่าดุมันขยันพรรเพียรของน้องเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็เด็กน้อยๆตาดำๆผู้หนึงเนาะอายุอาเพียงส่ำนี้แต่ก็อ่าเฮ็ดเวียกเกินกำลังตัวเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกระทั่งสมุทรตะวันก็ถือว่านับถืออ่าน้ำใจของน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้ดุมันขยันอดทนป้ามีแต่ทางเอื้อยก็มีแต่สิให้น้องน่ะเป็นอ่าคนดุมันขยันแบบนี้ต่อไปเด้อน้องเด้อ
โดย
เป็นอ่าคนฮู้ผู้ดีแล้วก็บอกได้ใช้ฟังทางแม่เด้อน้องหล่าเด้อแล้วก็
โดย
หนึ่งมาเจ้าเป็นอ่าลูกสาวกกเนาะให้เจ้าน่ะเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเด้อน้องหล่าเด้อเจ้าเป็นเคยเป็นแบบนี้แบบใดก็อนาคตก็ให้เจ้าเป็นแบบนี้คือเก่าเด้อน้องหล่าโดยก็มีแต่เอื้อยก็อยากผากมีแต่อยากให้เจ้าน่ะเบิ่งแม่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเนาะโดยซอยกันไปน้องหล่าเนาะทางเอื้อยก็โอ้ยนับถือหลายเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็แบบเด็กน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเวียกเกินกำลังเนาะ
โดย โดย โดย
ก็นับถือนับถือดีเนาะก็ถือว่าอู้สาวมุกตะวันบ่เคยเห็นนะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแบบเด็กน้อยๆอายุเพียงส่ำนี้แบบแถมยังเป็นผู้หญิงอีกเนาะแต่ว่าเฮ็ดเวียกนี่เกินฮอดคำว่าเด็กน้อยเนาะจนว่าผู้ใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> โดยอืมก็มีแต่เอาเงินส่วนนี้ก็เอาไปซื้อสิ่งที่ขาดเหลือ
โดย
เนาะน้องละ
โดย
อืม
อะไรมันบ่พอก็ซื้อมาใส่คือเหล็กมันก็บ่พอก็เลยไปซื้อมาใส่
โดย
เพราะว่าเราก็อยากให้เรือนเราแล้วเนาะอยากให้มันแล้วไวๆน้ำคือในบ่มีก็ได้จ้างเขาแก่มาให้นี่ได้เงินแล้วก็ได้
โดย โดย อืมแล้วเป็นได้ได้สมัยกล้องนะอันนะเป็นนั่นละ
ยังค่ะตู้ตะวันเพิ่นสิว่ามาแปลงให้
ยัง
โอ้ทางบ่าวตะวันเพิ่นสิแปลงให้บ่
แม่นเพิ่นว่าสิมาแปลงยังบ่เห็น
อืมแต่คือปัจจุบันนี้ก็ยังใช้น้ำบ่ได้เนาะ
ยัง
อืมแล้วแม่ไปเอาน้ำใช้ใช้นะ
ใส่เทียงนั่นได้เทียงอ่าเทียงข้างหลัง
โอ้ไปขอใช้น้ำเพิ่นโอ้คือปัจจุบันนี้สางกอกแม่เพิ่นก็ยังบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
แม่น โดย โยบ่ขึ้นมันโยมบ่ขึ้น
อืม โดย
คันมีถังมีหยังยังว่าพอซื้อเอาเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม
ทางเบิ่งสิได้ไปเบิ่งทางคือกันแล้วนี่ก็ได้
พอซื้อมาปะไว้เนาะ
ทางเบิ่งเนาะคันได้เงินได้คำก็
เนาะ
แม่น
เออคันว่าตัวใดอันนั่นน่ะก็แนวใดมันจำเป็นก็
ได้เงินไปซื้อทาง
ตัวใด
ทาง
ซื้อมา
มันขาดเคินเนาะแม่เนาะ
ห้องน้ำ
โดยมาใส่เนาะ
ตัวใดมันขาดเกินเราก็ซื้อมาใส่
โดย
โดยดีใจบ่น้องล่ะ
ดีใจ
โดย ดีใจ
เคยคิดบ่ว่าสิมีผู้ใหญ่เมตตาบ่
บ่เคยคิดเลย
อืมบ่เคยคิดเลยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยทางเอื้อยก็ดีใจนำ <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็เห็นอ่าน้องเพิ่นขยันนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอดทนต่ออุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็โอ้ขยัน ยอมรับที่สุดเลยเนาะแบบดุมั่นขยันอดทนอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอันนี้ก็หากะหากะมาฮอดวันก็หนึ่งอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยแล้วจักนาทีละ
เดี๋ยวเราไปนอนกันเด้อ
โดยขอมุกขอบใจสาวมุกดาวันหลายๆเด้อที่มาเป็นสะพานบุญที่ฝากเงินมาให้หลานกะ ที่ถ้าบ่ได้สาวมุกดาวันมาเป็นสะพานบุญให้กะเรือนน้องก็สิดำเนินช้าก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆให้เจ้าอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยสุขภาพเข้มแข็งเดินทางไปทางใดก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ
อืม อืม สาธุเนาะเพลงเด้คำเว้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้จะแม่นอันเว้าเป็นเป็นเนาะมาแต่ขอกอดในบาทหนึ่งเออแต่ก็ดีใจหลายเนาะ
สา ธุ
<laughs> ก็มีแต่น้องหลาก็ทำความดีต่อไปแล้วก็เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งต่อไปเด้อน้องหลาเด้อ
โดย โดย
เอากะทางน้องนี่ ไปอันปากเซ่นี่เมารถอยู่บ่น้องหลา
บ่
บ่ได้เมาแม่นบ่
โดย
อืมก็ดีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ย้านมาแบบ โอ้ยเมารถเมาลางน่ะอีกแล้วเนาะก็คันนี้เราบ่ได้เป็นหยังเนาะน้องหล่ะ
โดยก่อนที่บ่เมานะเพิ่นขี่พาได้ฮอดปั๊มแล้วเพิ่นก็พาลงไปซื้อน้ำเย็นกินแล้วก็ไปฮอดปั๊มกายสามปั๊มไปแล้วเพิ่นก็พาลงทำธุระในห้องน้ำหั้นนะแล้วก็
อื
มันจึงบ่เวียนแหน่เพิ่นว่าหา
ม อื
ลงจอดพักรถพร้อม
ม เลย
บ่ให้มันเมื่อย
อืม
แบบมันไกลแรง <laughs>
โดย
แม่นรถก็เมื่อยคนก็เมื่อยเนาะน้องเนาะ
โดยผู้ขับแล้วมันเมื่อย
แม่นแหละเนาะแม่นผู้ใดเป็นคนขับรถ
เซากึมเปลี่ยนกับตุชิตครับ
อื มโดยโดยโดยเอาซั่นก็ทางเอื้อยก็สิได้อันให้ทางน้องเพิ่นพักผ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็หากนมาฮอดจอดถึงเมื่อกี้นี้เนาะโดยเอาสำบายดีน้องล่ะ
โดยสบายด
โดยสำบายดี
ี
โดยเอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็อ่าขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้สาวมุกดาวันอ่ามาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ ทางสาวมุกดาวันก็โอ้ยดีใจที่สุดเลยเนาะโดยกาที่อ่าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นทางสาวมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าพ่อเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจ ทางสมุกตะวันก็มีแต่ขออวยชัยอวยพรให้เพิ่นสุขภาพแข็งอ่าเข้มแข็งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็ไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเนาะหาเงินหาคำก็เงินได้นองทองได้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยทางเฮาก็มอบเงินให้อ่ะทางน้องอ้อมเป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็นจำนวนเงินก็ล้านเจ็ดแสนกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย คือทางเฮือนน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ดำเนินการต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางอ่าน้องเพิ่นก็อันน่ะหาก่อมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่นก็บ่ได้ดำเนินการต่อเนาะเพราะว่าน้องอ้อมบ่อยู่กับหนึ่งมาก็ยังบ่มีน้ำโดยทางน้องก็อ่ามีความตั้งใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้เงินส่วนนี้มาน้องก็สิไปซื้ออ่าอุปกรณ์สิ่งที่ขาดเหลืออ่า ก่อสร้างของเรือนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็ถือว่าโอ้น้องเพิ่นก็ ฉลาดหลักแหลมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกระทั่งเฮาก็โอ้ เชื่อหลายเนาะความตั้งใจของน้องกะทางน้องเพิ่นก็อยากให้เรือนซานลานแป้นของเพิ่นนี่ก็โอ้ เสร็จสมบูรณ์ในไวๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งเฮาก็ อ่ะขอความช่วยเหลือทุกๆภาคส่วนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามีความอยากช่วยเหลือทางครอบครัวน้องอ้อมเนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ส่วนใดต่างๆก็ช่วยอ่าทางครอบครัวน้องอ้อมได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ โดย ช่วยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีส่วนร่วมช่วยกันทางน้องเพิ่นก็อ่า ถือว่าทางน้องเพิ่นนี่โอ้ขยันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อยตาดำๆแต่ก็เฮ็ดเวียกเกินกำลังตัวเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะทางสาวมุกดาวันก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะถ้าว่าทางสาวมุกดาวันว่าผิดพลาดประการใดทางเฮาก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเนาะโดยท้ายนี้สาวมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี